คุณคู่ควรกับความรักที่ชัดเจนเสมอนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ดีและมีคุณค่ามาโดยเสมอค่ะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่า คุณทำดีมาโดยตลอดชีวิต คุณคิดดีพูดดีทำดี เป็นคนที่ดีและมีคุณค่า และพยายามที่จะใช้ชีวิตของคุณอย่างดีและมีคุณค่ามาโดยตลอดชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นแล้วคุณงามความดีที่คุณสร้างมามันคู่ควร ควรค่าและเหมาะสมแล้วที่คุณจะได้มีความรักที่ดี ความรักที่ชัดเจน หากช่วงเวลาที่ผ่านมา คุณเจอความรักที่ไม่ดี เจอความรักที่ไม่เป็นไปดังใจ เจอความรักที่ทำให้คุณต้องเสียใจ ช่างมันไปนะคะ บางครั้งบางทีความรักเก่าๆที่คุณเจอที่มันไม่เป็นไปดังใจที่มันไม่ดีที่มันทำให้คุณเสียใจ จักรวาลอาจจะผลักไสเพราะว่ามันไม่คู่ควรกับคนดีๆอย่างคุณ เพราะคนดีๆอย่างคุณ คนที่มีคุณค่าอย่างคุณ ควรค่าและคู่ควรที่จะได้เจอความรักที่ดีและความรักที่ชัดเจนมากกว่านั่นเอง และดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่า คุณมีโอกาสที่จะได้มีความรักที่ดี และมีความรักที่ชัดเจนอยู่แล้ว หากตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณมันอยู่ในสถานการณ์ที่มันคลุมเครือและไม่ชัดเจน ขอให้คุณรู้เอาไว้นะคะ ว่าคุณมีโอกาสที่จะมีความรักที่ชัดเจน และคู่ควรและควรค่าที่จะมีความรักที่ชัดเจนอยู่แล้ว หากคนที่ไม่ให้ความชัดเจนกับคุณ เขายังช้า เขายังไม่แน่ใจ เขายังลังเล เขายังสงสัย เขายังพิรี้พิไรอยู่ จักรวาลจะจัดสรรและดึงดูดคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณ คนที่เห็นความสำคัญในตัวคุณ ให้เข้ามาดูแลหัวใจของคุณแทนเขานะคะ เพราะฉะนั้นฝากคลิปนี้ไปบอกคนที่ยังไม่ให้ความชัดเจนกับคุณละกันว่า อย่าชักช้า โอเอ จะเสียเวลา และในวันข้างหน้าเขาอาจจะต้องมานั่งเสียใจ ถ้าจะต้องพลาดคนดีๆและมีคุณค่าอย่างคุณไปนะคะ เพราะโดยดวงชะตาของคุณแล้ว คุณมีคุณค่าและคู่ควรที่จะได้เจอความรักที่ชัดเจนมากที่สุด ควรค่าและคู่ควรและเหมาะสมที่จะมีความรักที่ดีมากที่สุด หากเขาไม่รีบชัดเจน หากเขาไม่รีบทำอะไร หากเขาไม่รีบทำอะไรสักอย่างให้ไว ต้องบอกเลยว่า คุณจะได้เจอคนใหม่ ที่จะชัดเจนกับคุณ และดีกับคุณโดยไว มาทำให้เขาต้องเสียใจในอนาคตอย่างแน่นอน และเขาจะต้องมานั่งเสียใจและเสียดายในอนาคตอย่างแน่นอน ถ้าเขาไม่รีบชัดเจนกับคุณ เพราะฉะนั้นขอให้คุณรู้ไว้ว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เจอความรักที่ดีมีโอกาสที่จะได้เจอความรักที่ชัดเจนนะคะ ดวงชะตาของคุณมีโอกาสที่จะได้เจอความรักที่ดีมีโอกาสที่จะได้เจอความรักที่ชัดเจนอยู่แล้ว หากช่วงที่ผ่านมาเจอความรักที่ไม่ดีไปช่างมันไปเพราะคุณจะได้เจอคนใหม่ที่ดีกว่า จะได้เจอความรักที่ชัดเจนมากกว่าจะได้เจอความรักที่ดีกว่า หากช่วงเวลานี้เขายังไม่ให้ความชัดเจนก็ขอให้เขารู้เอาไว้นะคะและขอให้คุณรู้เอาไว้ด้วยว่าคุณควรค่าและคู่ควรที่จะมีความรักที่ชัดเจนอยู่แล้วหากเขาไม่รีบที่จะให้ความชัดเจนกับคุณจะมีคนที่ร้อนรนที่จะให้ความชัดเจนกับคุณ เข้ามาในชีวิตของคุณโดยไว เพราะคนคนนี้เขาจะเห็นคุณค่าในตัวคุณและจะรีบชัดเจนกับคุณโดยไว และคนที่ ไม่ให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณ โดยไวเขาจะต้องมานั่งเสียดายและเสียใจในอนาคตอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นหากวันนี้ ความสัมพันธ์ของคุณยังไม่ชัดเจน ต้องบอกเลยว่า คนที่จะต้องเสียใจที่สุด จะไม่ใช่คุณแน่นอนแต่จะเป็นเขาคนที่ไม่ให้ความชัดเจนกับคุณนั่นเองเพราะ คุณควรค่าและคู่ควรที่จะมีความรักที่ชัดเจนอยู่เสมอและดูจากพลังงานตรงนี้คุณจะได้เจออย่างแน่นอนนะคะ ใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ